สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์มธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กันอีกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เราก็มาประชุมความร่วมมือระหว่างห้องสมุด EDS-Thaipul กันอีกแล้วนะ แต่วันนี้นะคะมอเขาดูแปลกไปนิดนึงนะ อ๋อเขามี standee พรีเซนเตอร์อยู่ตรงทางเข้าด้วยแหมเดี๋ยวนี้ก็คืออลังการนะคะ เล่นใหญ่สุดๆเลยคุณนุ่มนิ่ม หัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่พบเจอเวลาที่เราใช้บริการยืมระหว่างห้องสมุดนะ การเก็บสถิติการใช้งานรายเดือนนะคะ การแชร์ทรัพยากรนะที่มหาวิทยาลัยนั้นเป็นเจ้าของนั่นเอง การประชาสัมพันธ์เรื่องการยืมระหว่างห้องสมุดของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ เทคนิคการสืบค้นแบบ Pico Search นะ แล้วก็เรื่องการอัปเดตทรัพยากรของแต่ละสถาบันนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะก็มีการแนะนำสถาบันใหม่ด้วยนะ ตอนนี้เราก็มีกันอยู่ทั้งหมด 15 สถาบันแล้วนะคะ ตามรายการด้านล่างนี้เลย ใครที่สนใจอยากลองใช้บริการยืมระหว่างห้องสมุดนะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ที่หน้าเว็บห้องสมุดได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องสมุดของแต่ละที่ได้เลยนะ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำก็ได้ ใครนะคะอยากให้ห้องสมุดเรามีบริการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สวัสดีค่ะ